เฮ้ย อะไรวะแวบ
โอ้ย
หนึ่ง
สอง โอ้ย ท่าเดียวกันเลย
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอ้ยรถถังบังคับวันนี้รถมากเลยอ่ะอุ๊ยผู้อุตส่าห์ให้อ่ะวันนี้ต้องฝึกเล่นให้เก่งๆไปเลยโอ้โห
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย
กูกันนะของฉัน กูเอามาเลย
อะไรอ่ะ เฮ้ยเธอเอาอะไรมาเล่นเนี่ย น่าเกลียดน่ากลัวจังเลย
โอ้ยเนี่ยรถถังบังคับกุ๊กกุ๊ก
รถถังบังคับเหรอ
ใช่
เฮ้ย รถบังคับวิทยุอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วกุ๊กกุ๊กเนี่ยผู้ให้ฉันมาพอดีเขาเปิดร้านขายของเล่น
อุ้ยจริงเหรออุ้ย่ฉันอยากเล่นมั่งอ่ะ
ใช
ขอเล่นมั่งดิ
อ่ะ
โอ้โหโอ้โห
มัน error แล้วฉันว่า
อะไร เอ้า
พังแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเธอแต่ฉันว่าสีเนี้ยมันดูไม่เหมาะกับผู้หญิงแบบแบ๊วๆอย่างเธอเลยอ่ะ น่าจะเป็นสีอื่นนะแบบสีชมพูอย่างเงี้ยรถบังคับสีชมพูอ่ะ
โอ้ยก็อันเนี้ยมันเป็นรุ่นทดลองผู้ชายให้ฉันมาลองก่อนแต่พรุ่งนี้ฉันจะไปสอยสีชมพูมา
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
อุ้ยอุ้ยฉันก็อยากได้เหมือนกันน่ะอุ้ยเธอเราขับมานี่ โอ้
นี่ไง เนี่ยกุ๊กกุ๊กเดี๋ยวฉันจะโชว์ว่าคนที่เล่นเก่งอ่ะเขาเล่นกันแบบนี้ดูนะ
โอ้โห
อือหือ
โอ้โห
อื
โอ้โห
อ
ขับได้ตรงแด่วมากอะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วเธอเล่นไม่เป็นแล้วรุ่นเนี้ยรุ่นพิเศษด้วยกุ๊กกุ๊ก
ทำไม
มีจอ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่แต่ไม่มีกล้องนะ
อุ้ยมีจอด้วยอะ
ใช่กุ๊กกุ๊กแต่ที่เด็ดที่สุดอ่ะฉันจะโชว์ว่าไอตัวรถถังเนี้ยสะเทือนน้ำสะเทือนบกด้วย
อุ้ยเหรออุ้ยเอาเร็วเร็วเลย
ใช่ ฉันจะแปลงร่างโชว์เอง
เอาโอเค โอ้โหล้อ
อืม
ฟึบอย่างนี้เลย
ใช่เนี่ยแปลงร่างแล้วแล้วทีเนี้ยเราก็เอาลงน้ำเลยกุ๊กกุ๊ก
โอ้ เอาลงน้ำโอเค โอ้โหเหมือนลอยกระทง
ถึงเวลาปล่อยรถถังลงน้ำ
เฮ้ยเลิศมากเลยอะแพตตี้โอ้แต่เดี๋ยวก่อนฉันว่ารถแบบเนี้ยมันธรรมดาไปอะมีจอใช่ไหมเมื่อกี้เธอบอกมีจอแต่ไม่มีกล้อง
ใช่ ใช่ ใช่มันขาดกล้องอ่ะ
อุ้ย กล้องของฉัน เฮ้ยฉันเนี่ยไปเจอกล้องมาเธอมันอะเหมือนโดนทิ้งอะอยู่ข้างทาง
อ้อ
รกร้างมากเลยนะเป็นแบบเหมือนของเก่าอะฉันว่าน่าจะมีคนอะที่เอามาทิ้งเพราะว่าเขาอะไม่ใช้ประโยชน์ฉันก็เลยเอามาดูมันยังใช้ได้
อุ้ยจริงเหรอกล้องเนี่ยนะ
เนี่ยเดี๋ยวฉันอะเอากล้องเนี่ยติดรถบังคับเธอดีกว่า
โอ้โอ้โอ้ โอ้ดีดีดี
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มันจะได้สมบูรณ์
A few moments later.
นี่ ติดกล้องลงไปแบบนี้ เลิศมากเลยแค่นี้ก็จะเป็นรถบังคับวิทยุที่มีกล้อง โอ้ยอย่างเงี้ยเอาไปเล่นในบ้านดีกว่า โอ้ยเล่นเลยเล่นในบ้านนี่แหละเผื่อจะถ่ายติดอะไรเลิศๆโอ้โห โอ้ โห โอ้โห นี่ขับแบบนี้ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย อะไรแวบๆเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรผ่านไปอะ เหมือนเลยอะ ก็กล้องจับอะไรติดอะเฮ้ย ทำยังไงเนี่ย
โอ้ยกูขนมมาแล
เฮ้
้ว
ยเต้
อะไร
กล้องเนี่ยที่ฉันวางบนรถบังคับวิทยุอะ
อ้อ
มันติดเหมือนเป็นผีเลยอะ
ผี
อ๋อมันถ่ายติดผีเนี่ยเธอดูดิ
ไหน
เนี่ยฉันจะลองบังคับไปนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ย
อ๋อกุ๊กกุ๊กไม่เห็นจะมีอะไรเลย
น่าดิ ทำไมไม่มีอะไรอ่ะ
เธอหลอนไปเองหรือเปล่าเนี่ย อ๋ออ๋อเล่นเล่นเล่นไปเล่นเล่นไป อืม
นี่ฉันจะลองขับกลับมาแล้วขับไปอีกนะ
อืมอืมอืม
เฮ้ยมันมาอีกแล้วเฮ้ย
อะไรกุ๊กกุ๊ก
ผีเนี่ยดูดิ
ไหน
เนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรเลยกุ๊กกุ๊กฉันว่าเธอดูหนังผีเยอะไป
เฮ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะ
โอ้ยเธอหลอนไปเองแล้วแหละกุ๊กกุ๊กไม่เห็นจะมีอะไรเลย
เฮ้ยไม่จริงอะมันมีผีตัวนั้นนะมันรูปร่างนะน่ากลัวมากเลยมันคลานแบบเหมือนผีแมงมุมอะเหมือนผีที่มันแบบ
อ๋อ
กระดูกแตกหักอะแล้วหน้ามันขาวๆตาดำๆ
อ๋อกุ๊กกุ๊กแพนด้าหรือเปล่า
เฮ้ยใช่ที่ไหนแพนด้านอนอยู่ตรงโน้น
อ้าว
เฮ้ยมโนมากเลยเธออะฉันเห็นจริงๆนะมันเป็นเหมือน
โอ้
ตัวที่มันมี
ไม่ต้องพูดแล้วกุ๊กกุ๊ก โอ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยก็เธอพูดมากเอาขนมอุดปากซะเลยอ่ะ
เฮ้ยออกมาเลยยังไงกันจ้า
เออ
อาทิตย์หน้าคุณครูก็จะคัดนางรำแล้วนะเรามาฝึกรำกันดีกว่า ได้เลย ตั้งท่าแบบนี้นะ แบบนี้เหรอ โอเคใช่รำเลย ตามเราเลยนะ ได้ ย่อขาลงด้วย ทำไมต้องย่อด้วยอ่ะ ก็ครูสอนอย่างนี้นี่ พลอยตัวต้องอ่อนกว่านี้นะ ดู อ๋อ อย่างนั้นเลยเหรอ โอ๊ย อ้าวพลอยหายไปไหนเนี่ยพลอยไม่ได้เรื่องเลยอะ ตัวต้องอ่อนอย่างนี้ <gasps> ผี ผี
ได้เวลาออกกำลังกายแล้วคนหุ่นดีๆอย่างเราเนี่ย อุ๊ย เล่นหน้าบ้านยีกุ๊กกุ๊กนี่แหละ สบายใจดี
1 2โอ๊ย
ท่าเดียวกันเลย
ตัวอะไรอ่ะโอ๊ย
โอ้
ฉันจับได้แล้วเฮ้ยเธอหลอกฉันวิ่งไปหน้าบุกซอยเลยนะเฮ้ยโอ๊ย
ยออกกำลังกายไงกุ๊กกุ๊ก
เหนื่อยโอ้ยแพตตี้เธอมาแกล้งฉันอย่างนี้ได้ไงเอาอะไรยัดปากฉันเนี่ยเดี๋ยวฉันอาจจะเอายัดคืน
โอ้ยก็เธอพูดแต่ผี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 อะไรก็ไม่รู้อะ
เดี๋ยวฉันอาจจะเอาก้อนหินเนี่ยยัดปากเธอ เสร็จฉันแน่แพตตี้โดนก้อนหิน โดนแน่ โอ้ยนั่น อะไร อะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นยีมาเรียจริงด้วยเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะไม่สบายเหรอมานอนตรงนี้เฮ้ยรีบปลุกดีกว่า
โอ้รีบปลุกดีกว่าเออ
มาเรีย
อย่าฝรั่ง
มาเรีย เป็นอะไร
มันนอนเลยตรงนี้เนี่ย
อ๋อบ้านฉันนะไม่ใช่ที่นอนนะ
กุ๊กกุ๊ก
อะไร
เมื่อกี้ไม่ใครก็ไม่รู้อยู่ตรงเนี้ยล้อเลียนท่าฉันอะฉันกำลังเล่นโยคะอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำท่าล้อเลียนฉันหน้าเหมือนผีเลยอะ
ฮะ เดี๋ยวนะ มีใครไม่รู้อยู่ตรงนี้เหรอ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
อ๋อไม่เห็นมีนี่
ตัวหน้าขาวๆ
เดี๋ยวลุกก่อน
ตาดำๆแล้วก็ตัวเปื้อนเลือดอะ
หน้าขาวๆตาดำๆตัวเปื้อนเลือดเฮ้ยนี่มันตัวเดียวกับที่ฉันเจอที่กล้องถ่ายติดอะเฮ้ยใช่ไหมตั้วโตเปื้อนเลือดหน้าขาวๆตาดำๆ
โอ ย ไม่หรอกพวกเธอสองคนน่ะมโนไปเองฉันว่า
โอ้ยไม่ได้มโนนะฉันกำลังเล่นโยคะนะบ้านนี้กุ๊กกุ๊กแล้วมันก็ มาทำท่าอย่างนี้มันคนกระดูกหักเลยอะแล้วมันก็พูดล้อเลียนฉันด้วยว่าแบบทำท่าเดียวกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมผีจริงด้วยอะเฮ้ย
โอ้ โหพวกเธอสองคนนี้ไปกันใหญ่ละดูเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่นะฉันว่ามันมีจริงอะเฮ้ยแล้วทำยังไงดี ทุกคนคิดว่ามันมีจริงไหมคะผีตัวอ่อนนะถ้าคิดว่ามีจริงให้กด1ถ้าคิดว่าไม่มีจริงให้กด2อย่าลืมให้คอมเมนต์นะฉันว่าวันนี้มันต้องมี
ไม่มี
ฉันว่าต้องมี
ไม่มี
มี
ไม่มี
มี
โอ้ยเลอะเทอะแล้วพวกเธออะ